สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจนีโกกตูมค่ะ เราก็จะไปช่วยกันขนต้นไม้ออกจากสถานที่นะคะ ที่จะทำ ช็อปกาแฟนะคะ
ช่องรอดกกอกนะคะ
อารมณ์ดีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้น ร้านกาแฟ จะได้กินกาแฟแล้ว
ขึ้นโครงน่าจะไม่นานนะลุง
ป้ามาแล้ว
ก็ต้องสูงหลายให้สูง
ป้ามาแล้ว
ตามเสาไฟนี่บ่เสียก็ตั้งน้อยก็ได้
ถ้าไม่สูงแล้วเสาไฟก็ ตัด
เออก็ต้องมาสูงเอาเท่านี้ก็ได้นี่ เอาต่ำกว่านี้ก็ได้ยังได้เลย
เอาเสาไฟไม่สูงเลย
เอาลงมาอีกลุง
เสาไฟนี่อย่าบอกว่าไม่สูงนะคะ
เอาเหรอมองไปเหมือน
สี่เมตรนะคะ
เอาลงมาอีกเอาลงมาอีกเอาลงมาอีก เอาสามเมตรก็ได้ถูกเอามาสามเมตรก็ได้
ใช่เหล็กเหล็กตัดแบบไม่ต้องเสียเหล็กเส้นนะ
ไวมากเลยงานเดินไวมาก
เดินทั้งวันเลยวันนี้ ยังไม่ไปไหนเลยเดินแล้ว
ต้นหนึ่งได้สองต้นบ่ตัดครึ่งบ่
ก็นี่อันนี้อันนี้กี่เมตรสนะลุงเนี่ยเสานี่เนี่ยกี่เมตร
หกคุณบ่
หกเมตร
หกเมตรได้ป้า
หกเมตร
ได้สองเลย
ก็เอาความสูงสัก สามเมตรห้าสิบเนาะ
สามเมตรห้าสิบก็เศษ
หกเมตรจะเลยสามเมตรยี่กับเมตรแปดสองเมตรแปด
เอาสองเมตรแปดก็ได้
ข้างหลังสองเมตรแปดข้างหน้าสามเมตรยี่มันจะแงนอยู่ประมาณสี่สิบเซน
จะเอาแงนเหมือนห้องน้ำนะลุง
ยังเงี้ยเยอะ
จะเอาแงนเหมือนห้องน้ำอันนั้นเป็นลานจอดยานอวกาศ เอาแบบธรรมดา
ปากกาเมจิกเมจิกเอามาเนี่ย
เอาแบบธรรมดานะลุง
ปากกาเคมีผู้ใหญ่
แอดมินบอกว่าเป็นลานจอดอวกาศ
ผู้ใหญ่ก็เป็นทุกอย่าง มีอย่างเดียวที่ผู้ใหญ่ไม่เป็นคือ
ยื่นเบิ่ง
ไม่อยากเป็นช่าง
เออ
เลย
มีอย่างเดียวที่ไม่อยากเป็นคือไม่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เอาอย่าง
เมจิกบ่มีบ่ได้ได้บ่
มาแล้วมาแล้ว
นี่แม่
โอ้ยเวลาเรียกก็ขับรถหนี
โอ้โหนี่เครื่องมือช่าง
ไม่ใช่ลุงรถมันหมดแบตไม่ถึงเลย
ว่าเหรอวันงานไอ้นี่บอกว่าแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
มันดูเครื่องมือช่างก่อน
ติดกระเป๋าแล้วดีแล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็อันนี้ก็เครื่องเครื่องมือช่างเหรอ
มีด้วยเข็มกับป้า
เครื่องมือช่างเหรอเนี่ย
เพื่อเพื่อจับไปแล้วโดนหนามป้าไว้ผม
ฮะ
บ่มีเมจิก
ไอ้บ่งน้ำอันเนี้ย
มีแล้วแอนมา
เรื่อง
อันนั้นก็เครื่องมือช่างครับ
เครื่องมือช่าง
ตะปูแต่บ่อยากเป็น
ป๊าดโถเครื่องมือช่างสุเจ้าคือมีมันมีหลากหลายเนี่ยนี่ก็เครื่องมือช่างเหรอ
ภาคขวานี่บ่ได้เห็นหูเลยได้
โพดพ่อบักม่วบักพร้าวไปหาบางเชิงมือสั่งก่อนบัน
ไม่
กำลังจะเริ่มขึ้นเปิด
ณช่วงเวลาต่อจาก
โออิชิ
ไอ้กล่องมาถามอ่ะ
ทำการตัดเหล็กนะครับ
ของเครื่องมือช่าง
อันนี้กล้องกล้อง
เล็บ
แต่ว่าเราจะไม่พูดมากนะเพราะว่า
ถามป้าแตน
ทำให้ก็โอแล้วทำเล็กๆก่อนทำแบบมินิมอลนะลุงมินิมอลมินิมอล
มินิมอล
มินิมอลมินิมอล
มินิมอล
มินิมอลแบบอลังการ
มินิมอลให้อลังการแบบเล็กน่ารักน่ารัก
ทำแบบน่ารักกระทัดรัด
เอาน่ารักเหมือนเมียนะลุง
อืม
เมียว่า
จะแพงคือเมียเลยละ
ไอแล้วตอนนี้แฮม
ไออะไรครับลุง
I love you เฮ้ย I love ป้า
มีหลายไออยู่เด้อ
เมื่อกี้ลุงจิมมาบ่
กินกะลาหนึ่งอาทิตย์กับพาเมียไปหาหมออยู่
โอ้ไปส่งร้านกาแฟซิกทูบ่
ถามเลยเพียงลุง
ไปส่งซิกทูบ่ซิกทูบ่
กินข้าวครับ
พ่อจับได้อยู่รอบจับเนาะ
ไปส่งทำไมมาอยู่นี่แล้ว
เขามาอยู่นี่แล้ว
ถามมาเรื่องอะไรบ่
อยู่นี่เลยเหรอ
มันสองเมตรเท่าไหร่เมื่อกี้
จ้า
มามาเที่ยวหา
อ๋อมาเที่ยวหา คนสวยของโอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่หุ่นดีๆตัวสูง
ไม่น่าละมันวันไม่ค่อยเอามาถ่ายคลิปเท่าไหร่โอ้
ๆโอ้
มันถ่ายคลิปนึงก็หายไปทั้งวันเลยนะ
ไม่รู้ครับ
แต่วันนั้นก็เห็นน้องเขามาถ่ายคลิปให้โอ้อยู่ในป่า
พูดถึงใครเนาะ
สวยสูง
สวยๆสูงๆอ่ะ
สวยสูงสูงๆอ่ะ
เข้ายัง
ไม่ผมเห็น
ปลาเหล็กเท่ากัน
สวยๆก็มีแต่ป้าแตนนี่แหละ
ต้องปากบางสันละวะ
ได้ยินบ่หูน่ะ
ฮะ
เหล็กเท่ากันไหมน่ะ
นั่นได้ยินบ่หูนะ
หากันนิดนึงโอเคแล้ว
โอเคเลย
เป๊ะ
นึกว่าแต่คุยกับพ่อเปากับสุเทพ
คุยหมดทุกคนนั่นแหละ
นี่สองแปดสิบลุงนี่มินิมอลมินิมอล ทำแบบมินิมอล
เดี๋ยวลุงแป๊บนึงเด้อ
เราสั่งหน้าต่างแบบกลมๆไหมมันจะได้มินิมอล
เออ
ก็สวยดีเนาะ
หน้าต่างกลม
หน้าต่างกลมๆมันจะเป็นสัญลักษณ์ของความมินิมอล
นี่เราทำซุ้มเล็กๆๆเราทำซุ้มเล็กๆนะแต่ไม่ได้จะให้หาหน้าต่างมาแล้ว
หน้าต่างกลม
ไม่ออฟถ้าอยากรู้ว่า รูปแบบแบบไหนไปดูคลิปแอนแฟมิลี่
จะให้ดีก็ต้องเอาเลขแปดมาใส่เลยป้าเอ้ย
เพราะว่าตรงนี้ป้าต้องต้องดูเต็มที่ทุกแบบเลยต้องทำตามแบบป้า
ๆหรือเอาหน้าต่างเลขแปดดีเอากลมๆมาต่อกัน
แปดสอง
เหรอเอากลมมาต่อกันเนาะ
โอ้แดดออกเลยป้า
เลย
ต่อทางนี้นะต่อทางยาวอย่างนี้เนาะไม่ต่อขึ้นต่อทางยาวอย่างนี้
ต้องเลย
ก็เป็นหน้าต่างเลขแปด
มันจะได้
แต่เลขแปดอ่าโอเค เราคิดได้คิดเอาคิดได้คิดเอา
คนทำเนี่ยแหละ
คนทำนี่แหละจะทำให้เราหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรครับป้า
ฮะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำเป็นซุ้มกาแฟกัน
เปิดเริ่มแล้วนะคะ ซุ้มกาแฟนะคะ หน้าองค์ปู่ปริจิตรนะคะนั่งกินกาแฟนะคะ แล้วก็ชมองค์ปู่ปริจิตรนะคะ อ่านี่แล้วนะคะ จุดตรงนี้นะคะ ค่ะ นั่งกินกาแฟ ชมองค์ปู่ไปด้วยนะคะในร้านนี้ ซุ้มกาแฟนะคะ ร้านกาแฟนะคะ อืมนะคะ นี่นะคะ
ที่จอดรถนะคะนู่นนะคะ
ตรงนั้นก็ที่จอดรถ จอดรถก็มากินกาแฟตรงนี้นะคะ ชมองค์ปู่ปริจิตรตรงนี้นะคะ
บอกแล้วนะท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาตามอักษรเนาะ
ค่ะ
ร้านกาแฟ
โอ้ มินิมอล
อะไรนะ
มินิมอล
มินิมอลอ๋อ
ต้องถามลุงว่าใช่หรือเปล่า
เป็นร้านเล็ก
มินิมอลนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะอ่านผิดก็แล้วกันนะคะ
เท้าเท้า
ๆ เอาเด้
อ่ะเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูนะคะว่าจะออกมาด้วยลักษณะสวยงามขนาดไหนนะคะ ร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักน่ารักเหมือนป้านะคะ ป้าแตนพูดนะคะ นี่นะคะ อยู่ด้าน ป้ายข้างป้ายองค์ปู่ปาริจิตนะคะ แล้วก็ส่องขึ้นไปดูองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะคะ เป็นร้านกาแฟที่น่ารักน่ารักนะคะ เล็กๆนะคะ อยู่จุดนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านองค์ปู่ป้ายองค์ปู่นี่นะคะ จุดนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ค่ะ ว่ามาลุ้นกันว่าเสร็จแล้วจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ น่ารักนะคะนะป้าแตนบอกว่าอยากจะได้ร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เหมือนป้าแตนนะคะ ขอจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า